เออสวัสดี วันนี้มาเล่นเกม Resident Evil สี่เอสไอเก เฮ้ เก็บของ เก็บ เก็บ เออไป เฮ้ยใครมาทำอะไรแถวเนี้ยฮะ จะหลับจะนอนเว้ย อยากยิงไปสนามมันไป ว่าไงวะ โอ้ไม้กระดาน แม่ ลายสวย
Uh, excuse me.
เออขอโทษที
Sir?
จะถามอะไรหน่อยท่าน ผมมีเรื่องจะถามหน่อย เออท่านน่ะเป็นคนดังผมอยากจะขอลายเซ็นหน่อย มีอะไรในหนุ่ม
I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
ช่วยเซ็นชื่อให้หน่อยได้ไหม
¿Qué carajo estás haciendo aquí?
ฉันเซ็นชื่อ ไม่เป็นแกเข้าใจหรือเปล่าฮะ
¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered.
ขอโทษทีครับท่าน ผมไม่รู้ ไง นี่ไง หยุดนะท่าน ไม่งั้นผมยิงนะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา เฮ้ย นี่นี่เป็นกระสุนข้างบน Bullet Master ใส่ ไป นี่ โอ้มีช่องลับ เฮ้ยรถใครวะน่ะออกไปแล้วรับจ้างขนดินเหรอเฮ้ยหยุดนะเว้ยอย่าเข้ามา โอ้เสียงปืนดังขึ้น โอ้ช่วยกูด้วยอ้าว ชิบหายแล้ว ขอลาย เซ็นได้ไหมล่ะโอเค
Is everything okay?
There was a hostile local.
ไหม มันมีคนบ้าอยู่ในบ้าน
I had no choice but to neutralize him.
ไม่มีทางเลือกเลยต้องยิงมาทิ้ง ซะเลย
There are still others surrounding the area.
เราหาอะไรไม่ได้อีกเลย
Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject.
รีบ เข้าไปที่หมู่บ้านแล้ วหาที่หลบซ่อนไปพลางๆก่อนเข้าใจไหมจ้า
Understood.
เข้าใจแล้ว ช่องลับนี่มันมีอะไรอ่ะ เฮ้ย ไปแล้ววะ ขันแยงจริงๆ ฮีโร่มาช่วยแล้ว เล่นแรงมึงเฮ้ย นี่ซิกแซกซิกแซก จิเจ ซิกแซกซิกแซกซิกแซกว้าว นี่ นี่ไง อย่าอยู่เฉย ซิกแซก ว้าว ว้าว อาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกข้างบ้านมันมีกล่อง กล่องปริศนานะเออ ดูสิมีอะไรบ้าง โอ้โห ไม่ได้ใส่อะไรไว้เลย ทีนี้เราก็ไปดูเพื่อนๆเราว่า เป็นยังไงบ้างเพื่อนร่วมทางนะที่มาส่งเรา ลูกดาว มองด้านล่าง ซิว่ามีอะไรอะ รถบรรทุกสองคัน เฮ้ย รถตำรวจกับรถบรรทุกได้ตกลงไปขณะชนกัน Where are the official? I hope they got out in time. ในช่วงเวลานี้เขาหายไปไหนกันสองคน ไม่แน่ใจว่าเสียชีวิตหรือเปล่า เอามาดูทางนี้ The bridge is out. I can't go back this way. ไม่สามารถกลับไปได้เพราะสะพานมันขาด แป๊บหนึ่ง เออขออภัยเมื่อกี้ไปฉี่มาน่ะ หวังว่าเราคงไม่ใช่ป้ายสุดท้าย เออ มีสองภาคนะ ภาค ธรรมดากับภาคแก่ อืม ให้เลือกชมเอา เลือกได้ไม่ว่าอะไรกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะจ๊ะผู้ชมทั้งหลายจ๋า เอาแค่ตัวนี้พอ เป็นระเบิดเห็นไหม จริงเราจะยิงก็ได้เนี่ย ยิงก็ไป ขึงระเบิด มาสิจ้ะ มามา มาสิ ไม่แม่งนะวะ มาสิเจ๊มาสิเจ๊ มาเลยวิ่งมาสิรออะไร พร้อมยัง ยิงระเบิดให้หมด อันตราย ใส่ ไอ้บรรจุบรรจุ กระสุนก็ไม่เรียกใส่เรียกบรรจุ แล้วก็ป้อนเออมีสองอย่าง เออมีสีเลือดด้วย มันต้องเกิดอันตรายในนี้แน่นอน มีอะไรบ้างอ่ะ ว้าว ทองหนึ่งพันเหรียญ
¡Os voy a romper a pedazos!
ถ้าหากเราเจอเนี่ยเรายิงตัวหน้าก่อน ยิงหน้ามัน ของไม่มี ไอ้หนุ่มนั่นน่ะเรื่องมันฆ่าของเราตายอ่ะ ได้จำหน้ามันไว้ซะเออ ไอ้หนุ่มหล่อเลยนะ
¡Detrás de ti, ves!
อะไร ไม่ส่งไปเส้นอะไรฮะ เกมเนี่ยเกมในดวงใจเลยนะที่ชอบ นี่นะกีตูด เป็นไง เอาแล้วเจอกันใหม่ part หน้าในหลาน พาสั้นๆพอ